สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสกลเดชกับ
สวัสดีครับ รอนพเก้าครับ
ครับวันนี้เราสองคนมาอยู่ที่วัดธรรมวิเชียรนะครับตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีสาระดีๆแก่บอกแก่สาธุชนคนใจบุญท่านใจบุญผู้มีจิตใจศรัทธาทั้งหลายนะครับมาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับและวัดนี้จะมีงานบวชทุกปีนะครับทั้งหลอ
ก็สร้างพระใหม่ทุกเดือน
ใช่ครับ
นะครับผม
โดยพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีนะครับมากมายนะครับท่านได้จัดสร้าง สาธุชนคนดีทุกคนนะที่จะมีแรงบุญแรงศรัทธาที่จะบวชหรือไม่มีทุนทรัพย์ที่จะบวชมากราบ
ติดต่อได้
ใช่มากราบพระคุณเจ้าได้มาติดต่อพระคุณเจ้าได้บวชให้ฟรีนะครับ
ครับผมกราบเรียนเชิญบรรดาผู้ใจบุญนะครับก็ร่วม
ครับ
สร้างกุศลกัน
ครับ
นะฮะให้สำเร็จเลย
ใช่
ให้ถาวรวัตถุสำเร็จโดยดีก็สายท่านสาธุชนคนใจบุญนะครับ
ครับผม ครับผม
ร่วมมือร่วมใจกัน
ครับเอาละครับเดี๋ยวพบกับน้องหลอกับผมข้างในนะครับไปกราบนมัสการหลวงพ่อว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
ครับเชิญครับ
ขอเชิญครับ
เจริญพรวันนี้ธรรมวิเชียรเราได้จัดกิจกรรมอุปสมบทโดยการพิธีกิจกรรมขลิบปอยผม ตัดปอยผมกับนาคธรรมทายาท3 รูป วันนี้ที่วัดธรรมวิเชียรแห่งนี้อยู่ที่บ้านโรงวัว ตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ โดยเรามี เจตนารมณ์ในการสร้างวัดโดยคุณพ่อพลโทวิเชียรวิชุวรชาติวันนี้ที่อาตมาและคณะสงฆ์และก็ญาติโยมสาธุชนคนมีบุญทั้งหลายเนี่ย ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีโครงการบวชทุกเดือนบวชพระทุกเดือนเราได้ทำกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมาประมาณ5 เดือนแล้วเดือนนี้เดือนที่5รุ่นที่5แต่เนื่องด้วยว่าวัดของเรามี concept หรือ context ก็คือสร้างคนสร้างวัดสร้างพระแท้สร้างคนให้เป็นคนดีเราจะเห็นว่าสิ่งก่อสร้างที่มองตรงไปด้านหลังที่อาตมาอยู่กับคณะสงฆ์และก็ญาติโยมสาธุชนคนมีบุญทั้งหลายเนี่ยก็คือ พระพุทธเมตตามหามงคล ซึ่ง ในเบื้องหน้าต่อไปเนี่ยเราจะได้สร้างโบสถ์พระอุโบสถนะอยู่เบื้องหลังที่อาตมาและคณะสงฆ์ ยืนอยู่เนี่ยเป็นเบื้องต้นเป็นต้นเป็นประธานตรงนั้นและพระประธานที่เราเห็นอยู่นะพุทธเมตตามหามงคล ส่วน เบื้องซ้ายของอาตมาก็คือศาลา
การเปลี่ยน
การประเรียนศาลาอเนกประสงค์เพนแขนะซึ่งเป็น อนุสรณ์ให้กับคุณแม่เพนแขวิชุวรชาติ ซึ่ง เดี๋ยวในคราวต่อไปเนี่ยท่านพลโทวิเชียรวิชุวรชาติท่านจะได้กล่าวอ้างถึง แล้วก็โดยที่ในภาพรวมในสถานที่ต่างๆที่เราจะต้อง ทนุบำรุงหรือทำให้มันเกิดขึ้นเพื่อรองรับสาธุชนคนมีบุญทั้งหลาย ที่จะได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมแล้วก็ ในการอบรมเยาวชน สร้างพระ สร้างคนดี สร้างวัดให้เป็นวัดที่สัปปายะ ด้วยสิ่งแวดล้อมที่งดงามมีทั้งต้นไม้มีทั้ง บรรยากาศที่ดีในการเหมาะต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นสัปปายะสี่ ในพระพุทธศาสนานี้
วิเชียรวิชุวรชาติครับ เป็นผู้สร้างวัด ธรรมวิเชียรแห่งนี้นะครับ ในที่ของผมนะครับที่สวนวิชุวรชาติแห่งนี้ครับ โดยแบ่งพื้นที่ให้ประมาณ13ไร่ ก็ปฏิบัติงาน ด้านเยาวชนที่ก็โดยถือหลักว่า ให้เยาวชนที่มารับการอบรมในครั้งหนึ่งเนี่ย2 วันกับ1 คืนเนี่ยครับ ได้รับเรื่องหลักๆที่จะต้องถือว่าเป็นแกนในการปฏิบัติผมก็อยากจะขอถือโอกาสนี้ เรียนเชิญทุกท่านที่เห็นด้วยกับ มโนปณิธานหรือเจตนารมณ์ของผมเนี่ย ก็ขอเชิญชวนได้ร่วมสนับสนุนเพื่อให้งานการสร้างคนให้เป็นคนดีเนี่ยครับได้เดินทางมาสำเร็จรุ่ล่วงตามวัตถุประสงค์ไปได้โดยเร็วครับขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
เจริญพร อาตมาพระสกุลประสาธนิโยตอนนี้ก็มาเป็นรองเจ้าอาวาสที่วัดธรรมวิเชียรเจ้าอาวาสชื่อพระรณชัยรนัญชโยที่จะมาช่วยกัน เขาเรียกว่า พัฒนา นะคนให้เป็นคนเก่งและให้เป็นคนดี ก็มาจัด บวชพระ ทุกเดือน นะหลวงพี่ก็ดูแลเรื่องการอบรม แล้วก็ ดูแลนาคธรรมทายาท ตลอดจนในอนาคตก็จะมีเยาวชนให้เราได้อบรม ก็ ตัวของอาตมาเองก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการพูดในการถ่ายทอดในการอบรมแล้วก็ อยู่กับการพูดเป็นพิธีกรเป็นวิทยาฝากพวกเราทุกๆคนนะครับต้องการให้คนเป็นคนเก่งคนดี นะการบวชนี่แหละจะเป็นการ ฝึกฝนให้คนเรานะได้ศึกษาได้รับรู้ ในเรื่องของความจริงของโลกและชีวิต จะได้ไม่ประมาทและจะได้มีพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช้ในการดำเนินชีวิตนะซึ่งเป็นมงคลชีวิต ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ตอนนี้ สังคมปัจจุบันนี้ ผู้คนขาดศีลธรรม นะโลกกำลังอยู่ในความวุ่นวาย การบวชนี่แหละจะเป็นสิ่งที่จะช่วยค้ำจุนให้โลกมีความสุขและก็มีความสว่างไสวความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งอาตมาและก็พระภิกษุทุกรูปในที่นี้และญาติโยมทุกท่านก็ขออาสานะที่จะเป็น ทนายแก้ต่างแล้วก็ได้ฝึกฝนอบรมนะผู้คนอบรมเยาวชนให้เป็นคนเก่งและคนดีขอเชิญชวนพวกเราทุกคนที่มีจิตศรัทธานะที่ต้องการจะบวช นะแต่ว่าบวชไม่ได้ก็มาสนับสนุนนะเป็นผู้ที่สนับสนุนการบวชซึ่งก็ได้อานิสงส์มากทีเดียวนะเพราะว่าวันนี้ถ้าเราไม่มีคนบวชนะเราก็จะไม่สามารถสืบทอดอายุพระศาสนาไปได้เพราะฉะนั้นเราสนับสนุนคนให้มาบวชแล้วมาเป็นเจ้าภาพด้วยก็ยิ่งดีเลยทำให้อายุพระศาสนาเจริญรุ่งเรืองยาวสืบต่อไปขอเจริญพรทุกๆท่าน